ใครก็ตามที่คุณถูก คนอื่นพูดถึงถูกคนอื่นพาดพิงครั้งแรกถึงครั้งที่10นะครั้งที่1ถึงครั้งที่10เนี่ยพวกคุณจะมีอาการรับไม่ได้ใช่ไหม พวกคุณจะมีอาการรับไม่ได้อยากตอบโต้กรีดการ์ดวิดไว้ นะ เกิดอาการอยากปะทะอย่างนั้นอย่างนี้แม่สาเข้าใจเลยค่ะแม่สาเข้าใจแล้วพวกคุณเป็นอะไรหัวร้อนกันอย่างนั้นอย่างนี้พยายามแสดงออกทุกวิถีทางเพื่อที่จะสื่อให้คนอื่นรู้ว่าที่พวกมึงทำกับกูมันผิดอะไรประมาณเนี้ยนะ พยายามแสดงออกให้เห็นว่าไม่พอใจกับสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งที่พวกคุณ ข้างนอกอ่ะพูดถึงเราใช่ไหมคะ คุณเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะไม่ว่าใครก็ตามแม่สาเห็นแล้วนะ แม่สาเห็นพวกคุณแล้วแต่ถามว่าสาวิตรีรู้สึกสะดุ้งสะเทือนไหมกับใครที่มาพูดจาหยาบคายหรือว่าด่าหรือว่าอะไรพวกนี้ตอนนี้นะ ไม่ค่ะ บอกเลยว่าไม่สะดุ้งสะเทือนที่พูดถึงไม่ใช่ร้อนตัวนะแต่ รู้สึก เวทนาพวกคุณที่เป็นครั้งแรกที่ถูกคนอื่นดูถูกถูกคนอื่นปรามาสถูกคนอื่นพูดถึงในทางลบที่คุณก็ไม่ชอบนะ ฉันนั่งยิ้ม สาวิตรีนั่งยิ้มนั่งมองพวกคุณด้วยความเอ็นดูว่า นี่แหละนะเป็นไงล่ะพอถูกคนอื่นพูดถึงในทางลบบ้างอ่ะ มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
เดี๋ยวนี้คนเขาเป็นอะไรกันคนข้างนอกเขาดูเดือดดุดุนะคนข้างนอกเขาดุกันเขาเดือดกันมากเลยพี่วรุณศรีสวัสดีค่ะ แม่สาอยากจะพูดถึงคนบางคนที่ไม่เคยถูกด่าและพอถูกด่าครั้งแรกพอถูกปรามาสถูกสบประมาทครั้งแรกคิวเต้สวัสดีค่ะ แม่สาน่ะ4 ปีแม่สาชินแล้วกับการถูกคนอื่นบ่นถูกคนอื่นกล่าวถึงในทางที่ลบนะชินแล้วตอนแรกก็ยอมรับว่าก็ตื่นๆอยู่เหมือนกันนะตอนแรกรับไม่ได้ ตอนปี63อยู่ๆเราก็โดนด่าเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้เราอยากตอบโต้เราอยากบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนี้ นะ ทีนี้พออยู่มา4 ปีนี่ชิลมากบอกเลยว่าไม่ได้มีผลกับชีวิตเลยนะไม่ว่าใครจะด่าหยาบคายอะไรยังไงนะ ทีนี้แม่สาจะ อยากจะสื่อถึงคนที่ตอนนี้ นะไม่ว่าใครก็ตาม จากพวก YouTube จากโซเชียลที่พวกเรากลุ่มที่พวกเราอยู่กันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใหญ่หรือกลุ่มน้อยนี่แหละนะ ใครก็ตามที่คุณถูก คนอื่นพูดถึงถูกคนอื่นพาดพิงครั้งแรกถึงครั้งที่10นะครั้งที่1ถึงครั้งที่10เนี่ยพวกคุณจะมีอาการรับไม่ได้ใช่ไหม พวกคุณจะมีอาการรับไม่ได้อยากตอบโต้กรีดการ์ดวิดไว้ นะ เกิดอาการอยากปะทะอย่างนั้นอย่างนี้แม่สาเข้าใจเลยค่ะแม่สาเข้าใจแล้วพวกคุณเป็นอะไรหัวร้อนกันอย่างนั้นอย่างนี้พยายามแสดงออกทุกวิถีทางเพื่อที่จะสื่อให้คนอื่นรู้ว่าที่พวกมึงทำกับกูมันผิดอะไรประมาณเนี้ยนะ พยายามแสดงออกให้เห็นว่าไม่พอใจกับสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งที่พวกคุณ ข้างนอกอ่ะพูดถึงเราใช่ไหมคะ คุณเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะไม่ว่าใครก็ตามแม่สาเห็นแล้วนะ แม่สาเห็นพวกคุณแล้วแต่ถามว่าสาวิตรีรู้สึกสะดุ้งสะเทือนไหมกับใครที่มาพูดจาหยาบคายหรือว่าด่าหรือว่าอะไรพวกนี้ตอนนี้นะ ไม่ค่ะ บอกเลยว่าไม่สะดุ้งสะเทือนที่พูดถึงไม่ใช่ร้อนตัวนะแต่ รู้สึก เวทนาพวกคุณที่เป็นครั้งแรกที่ถูกคนอื่นดูถูกถูกคนอื่นปรามาสถูกคนอื่นพูดถึงในทางลบที่คุณก็ไม่ชอบนะ ฉันนั่งยิ้ม สาวิตรีนั่งยิ้มนั่งมองพวกคุณด้วยความเอ็นดูว่าเออนี่แหละนะเป็นไงล่ะพอถูกคนอื่นพูดถึงในทางลบบ้างอ่ะ มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง รู้ว่าพวกคุณรับไม่ได้ค่ะ รู้เลยว่าพวกคุณรับไม่ได้แต่เอาเถอะ นะ ใครที่พูดถึงคุณในทางลบ พวกคุณน่ะ บอกเขา ว่าให้ด่าฉันเยอะๆฉันจะได้รับได้เหมือนอีดำแจ๊ะ พอโดนด่าเยอะๆเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ไม่สะดุ้ง ใช่สู้ๆเป็นกำลังใจให้ไม่ต้องท้อนะฉันเชียร์เธออยู่ฉันรู้ว่าเธอไหว อย่ากัดลิ้นตายล่ะมันไม่ตายหรอกแค่โดนน้ำลายแค่ถูกคนพูดถึงเฉยๆนะ เธอจะได้รู้ไงมันเป็น ประสบการณ์ชีวิตนะ มันเป็นประสบการณ์ชีวิต เป็นไงคะ เป็นไงดิ้นเหมือนลิงถูกน้ำร้อนเลย มันไม่เป็นไรหรอกเชื่อฉันสินะเชื่อสาวิตรีสิเชื่อดำแจ๊ะสิมันไม่เป็นอะไร แต่ก็ความดิ้นมันเป็น นะดิ้นเป็นเจ้าเข้าเต้นเป็นลิงเข้าทรงอะไรพวกนี้นะ นะ มันก็เป็นปฏิกิริยาตอบรับที่มันเป็นธรรมชาติค่ะ พวกคุณเป็นธรรมชาติแล้วที่ออกมาวีดว้ายออกมากรี๊ดออกมาหัวร้อนออกมาโต้ออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อแสดงความไม่พออกพอใจมันก็เป็นธรรมชาติค่ะเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตแหละ นะที่ออกมาต่อต้านออกมาแอนตี้กับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีใครพาดพิงคุณ นะ มันเป็นธรรมชาติค่ะแล้วสาวิตรีก็นั่งดูพวกคุณนะเวลามีใครพูดถึงคุณบ้างมันเป็นยังไงสาวิตรีมองเห็นความเป็นธรรมชาติของพวกคุณก็คือต่อต้าน แล้วก็พยายามสาดกลับทุกวิถีทางที่ จะทำให้คนที่พูดถึงคุณย่อยยับ นะ ถามว่าสาวิตรีรู้สึกสะดุ้งสะเทือนที่พวกคุณด่ากราดอะไรไหมไม่ค่ะ4 ปีแล้วบอกเลยว่านิ่งมากเฉยๆแล้วยิ่งคำด่าหยาบคายนี่นะไม่สามารถทำอะไรสาวิตรีได้เลยคำพูดหยาบคายที่พวกคุณสาดมาทำอะไรสาวิตรีไม่ได้เลยสิ่งที่สาวิตรีรู้สึกสะดุ้งสะเทือนก็คือเหตุผลนะ1เหตุผล2ข้อเท็จจริงค่ะ ข้อเท็จจริงถ้ามาบวกกับเหตุผลเมื่อไหร่ที่พาดพิงมาถึงสาวิตรีนะ นั่นแหละค่ะสาวิตรีถึงจะสะดุ้งแต่ถ้าด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายไม่เลยค่ะสาวิตรีเอ็นดูในความที่พยายามจะทำให้สาวิตรีย่อยยับ มองเห็นพฤติกรรม แบบเด็กอะ พยายามเอาชนะมันคือการพยายามเอาชนะแบบเด็กๆป้านายหวัดดีค่ะ มองเห็น เวลาคุณสาดคำพูดหยาบคายมาที่สาวิตรีนะเพื่อที่จะทำให้สาวิตรีรู้สึกแบบชักตายอะไรพวกนี้บอกเลยว่าสาวิตรีไม่ชักตายเพราะคำหยาบคาย นะคะ ไม่สามารถทำอะไรสาวิตรีได้หรอกค่ะคำพูดหยาบคายไม่ว่าจะด่าอีสันดานอีโน่นอีนั่นอีนี่แบบที่ป้าผักด่านะสาวิตรีบอกเลยค่ะว่าหนูไม่โกรธป้าหรอกค่ะหนูเอ็นดูในความที่อยากเอาชนะหนูเอ็นดูในความไม่รู้จักระงับสติอารมณ์ค่ะ หนูเอ็นดูความเป็นธรรมชาติของป้าที่ มันเป็นทุกประโยคของป้านะคะป้าผักนะ หนูเห็นแล้วว่าคำพูดของป้ามันเป็นคำพูดของคนกลุ่มหนึ่งที่พูดใช้ภาษาเดียวกัน กลุ่มเล็กๆกลุ่มไม่ใหญ่ค่ะ นะคำพูดของป้ามันเป็นคำพูดของกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่ใช้คำพูดแบบนี้เหมือนกันทุกคนเลย นะมันจะมีทั้งป้าผู้หญิงผู้ชายมีทั้งเด็กนะไอเด็กตัวเตี้ยไอเด็กตัวนั้นนะมันใช้ประโยคคำพูดแบบเดียวกันเลย เพราะฉะนั้น คำพูดพวกนี้ ป้าจะสื่อสารได้เจ็บปวดกับคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับป้าเท่านั้นเพราะว่า พวกป้า คิดว่าคำพูดพวกนี้มันแสบมันเจ็บนะแต่พวกคุณรู้ไหมว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรคนอื่นคนภายนอกได้เลยเพราะเขามองว่า มันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนกลุ่มหนึ่งที่ สื่อสารกันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วเป็นชีวิต ประจำวันนะ คำพูดพวกนี้ไม่สามารถใช้ได้ในสังคมของคนมีการศึกษานะคะ ขอบคุณค่ะพี่โจขอบคุณค่ะ ใช่พี่โจบาเซียใช่ไหมเจ้านัท <laughs> ขอบคุณค่ะ คำพูดหยาบคายใช้ได้ในกลุ่มคนที่นิยมคำพูดแบบนั้นด้วยกันเท่านั้นเพราะมันจะสื่อสารกันรู้เรื่องเคมีตรงกันมันจะมีคลื่นเลยนะ พวกพี่สื่อสารกันในกลุ่มของพวกพี่นะ ใครที่ชอบพูดคำหยาบ ใครที่ชอบใช้คำหยาบคำหยาบของพี่จะสื่อสารได้กับคนที่ใช้คำหยาบด้วยกันมันจะมีคลื่นทันที นะ แต่ใช้กับสาวิตรีไม่ได้หรอกค่ะหนูเฉยๆกับคำหยาบคายหนูมองเป็นคำที่ไม่มีความหมาย นะ หนูบอกป้าผักได้เลยว่าคำพูดที่เป็นคำพูดหยาบคายมันเป็นคำพูดที่ไม่มีความหมายเลย มันแปลไม่ได้ค่ะ สิ่งที่ข้อความหรือประโยคที่สาวิตรีรู้สึกให้เกียรติรู้สึกหวั่นนะหวั่นไหวกับข้อความที่ข้อเท็จจริงบวกกับเหตุผล พี่นิวหวัดดีค่ะแม่กอไผ่สวัสดีค่ะสาวิตรีจะหวั่นไหว ถ้าข้อเท็จจริงบวกกับเหตุผลนะคะ ไม่ต้องใช้คำหยาบคายไม่ต้องด่ากราด ไม่ต้องตวาดแค่พูดเบาๆก็เจ็บค่ะ นะ เห็นเด็กไหมคะอารมณ์เด็กเวลาอยากเอาชนะเวลาพ่อแม่ไม่ซื้อของเล่นให้เขาทำไงคะตะโกนค่ะ เวลาพ่อแม่ไม่ซื้อของเล่นให้เวลาพ่อแม่ไม่ตามใจอารมณ์เด็ก4 ขวบ5 ขวบที่ยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้เขาทำยังไงคะ ตะโกน ตะโกนเพื่อเรียกร้องความสนใจ เพื่อที่จะ ให้กลับมามองเขาให้ได้ นะ นนท์หวัดดีจ้ะ พี่นิรุบลสวัสดีค่ะพี่สิริรัตน์ การเรียกร้องความสนใจจากเด็กทำยังไงคะ ตะโกนทำทุกวิถีทางเพื่อให้พ่อแม่กลับมาสนใจว่าเขาต้องการอะไร เด็กทำเราเข้าใจธรรมชาติของเด็กแต่คนโตทำคนแก่ทำ มันก็เข้าใจไปได้อีกแบบนึง จริงไหมล่ะ เป็นไงคะพอถูกพูดถึงพอถูกพาดพิงบ้างขอบคุณค่ะแม่กอไผ่ขอบคุณค่ะ พอถูกพาดพิงพอถูกพูดถึงบ้าง สาวิตรีเข้าใจธรรมชาติของพวกคุณที่ถูกพาดพิงในทางที่ไม่ดีเป็นครั้งแรกที่ถูกพาดพิงในทางไม่ดีเป็นครั้งที่2 3 4 5 6 7 8 9 10บอกเลยนะคะว่าตราบใดที่ยังไม่ถึงรอบที่50นะ พวกคุณก็จะเจ็บ ถ้าคุณยังถูกด่าถูกปรามาสไม่ถึงรอบที่50ไม่ถึงครั้งที่50พวกคุณก็จะรู้สึกเจ็บๆแสบๆนะกรี๊ดกราดนะรับไม่ได้กับคำพูดแบบใดก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกลบ นะ การถูก ล้อชื่อ อะไรพวกนี้การถูกตั้งชื่อไปในทางลบที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออฉันไม่ใช่ อะไรพวกนี้นะคะนะ ความพยายามอยากเอาชนะของพวกคุณทำให้สาวิตรีเห็นความเป็นธรรมชาติของสิ่ง มีชีวิตนะ การพยายามเอาชนะ ไม่ว่าจะการตะโกนหรือ ทำกิริยาอะไรก็ตามแม่สาเข้าใจแล้วก็ รู้สึก เฉยๆไม่เห็นใจไม่สมน้ำหน้าไม่อะไร แต่รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติที่สิ่งมีชีวิตมันตอบโต้มันต่อต้านสิ่งที่มันไม่เอา นะ เห็นแล้วหลายๆคนหลายๆอย่างทำแม้กระทั่งแลบลิ้น ทำแม้กระทั่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยที่ไม่ได้มองถึงสภาพ เขาเรียกว่าอะไรอะ สภาพตัวเองใช้คำภาษาบ้านๆแล้วกัน หาคำมาประดิษฐ์ไม่เจอ <laughs> พี่ดีดี้สวัสดีค่ะ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเลยว่าวัยวุฒิตัวเองมันสมควรจะทำท่าแบบนั้นสมควรจะทำท่าแบบนี้ไหม ทำทุกวิถีทางที่จะเอาชนะแลบลิ้นก็ทำ นะ ทำปากบิดปากเบี้ยวปากเบะทำ แสดงออกมาทุกอย่างโดยลืมมองตัวเองว่ากูนี่มันอายุเท่าไหร่แล้ว เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจแล้วก็จะเอาชนะให้ได้ เหมือนอาการเด็กเลย อาการเด็กที่ไม่ได้ของเล่นพยายามตะโกนหรือทำอะไรก็ได้เพื่อให้คนอื่นมาสนใจ พี่รัชออนสวัสดีค่ะ คำหยาบเมื่อวานนี้ทำลายหนูไม่ได้ค่ะหนูมองมันเป็นคำที่ไม่มีความหมายอะไรเลย ต่างกันพี่ชาญสวัสดีค่ะนะหนูกลับมองอีกด้านหนึ่งว่าพี่ ผัก พี่พยายามอะไร พี่กำลังพยายามทำอะไรคำพูดของพี่มันเป็นคำพูดของคนกลุ่มหนึ่งที่ใช้ภาษาเดียวกันถ้าทุกคนที่มองอยู่ตรงนี้ถ้าทุกคนที่อยู่ตรงนี้กับแม่สาจะเห็นเลยว่าคำพูดแบบนี้มันจะมีคำพูดคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่กี่คนหรอกค่ะ ที่ใช้คำพูดแบบนี้ นะ สาดออกมาเหมือนรับจ้าง บางครั้งแม่สามองแววตาเขาแล้วนะตลอดเวลาที่เขาพูดคำหยาบพวกนี้แม่สามองแววตาเขาแล้วเขาเหมือนหลอกด่าคนคนหนึ่งนะ สาวิตรีรู้ค่ะว่าพี่ไม่ได้ด่าสาวิตรีโดยตรงหรอก การสาดคำหยาบออกมาโดยที่ไม่มีเหตุผลอื่นประกอบนะ พูดถึงดำแจ๊พูดถึงสาวิตรีแล้วสาดคำหยาบออกมาสาดคำหยาบออกมาคุณด่าใครกันแน่สาวิตรีมองออกนะคะว่าคุณด่าใครกันแน่คุณไม่ได้ด่าสาวิตรี แต่คุณหลอกด่าคนคนหนึ่งอยู่ จริงไหมป้าผักคุณหลอกด่าคนคนหนึ่งอยู่เพราะอะไรเพราะเมื่อก่อนเขาด่าคุณไงคะ เขาด่าคุณไงทุกประโยคทุกคำพูดของป้าที่สาดออกมาสาวิตรีรู้ว่าป้าไม่ได้ด่าสาวิตรีค่ะป้าผัก ป้าด่าผู้หญิงคนคนหนึ่งป้าด่าผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ไอ้คำพูดที่ปรามาสผู้หญิงปรามาสอะไรพวกนั้น สาวิตรีรู้ทันค่ะว่าป้าไม่ได้สื่อถึงสาวิตรีหรือ ครอบครัวสาวิตรีเลยแต่ป้า ใช้สาวิตรีบังหน้าเพื่อด่าคนบางคน ที่คุณก็รู้ว่าใคร นะ คำด่าหยาบคายพวกนั้นมันเป็นคำที่มีใครบางคนพูดออกมาแล้วครั้งหนึ่ง คำด่าแบบนั้นเลยเป็นคำหยาบแบบนั้นเลยค่ะ สาวิตรีมองที่ธรรมชาติของคุณที่พยายามเอาคืนที่พยายามเอาชนะ คนสองคนคนมีอายุสองคนที่คุณพยายามเอาชนะอยู่ คุณเคยโดนเขาสาดใช่ไหม แล้วตอนนี้คุณอ้างว่าด่าสาวิตรีจริงๆแล้วคุณแกล้งด่าเขาแหละนะ จริงๆแล้วคุณเอาสาวิตรีมาเป็นข้ออ้าง เพื่อด่าคนสองคน ใช่นนท์ เราดูออกนะ จู่ๆพูดชื่อเราพูดถึงเราแล้วสาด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 ด้วยคำพูดที่เราเคยได้ยินมาก่อน นะจากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง สาดคำพูดที่เราเคยได้ยินมาก่อน ที่นางเคยถูกด่า แม่กอไผ่ขอบคุณค่ะ ใช่ไหมนนท์ใช่ไหมคำพูดพวกนั้นนางเคยโดนสาดมาก่อนแล้วแล้วเมื่อวานที่แม่สาดูคือแม่สารู้เลยว่าคุณไม่ด่าสาวิตรีค่ะ แต่เหมือนคุณหลอกด่าคนบางคนโดยเอาชื่อสาวิตรีมาอ้างหน้า นะ เราดูออก